คือโรคนี้ครับเวลาอากาศมันจับพ้นนี่จะขึ้นครับ ขึ้นเลยแน่นอึดอัดผมก็อยู่ได้บ่นะมันจะขาดใจแล้ว แต่ก่อนนะ พอผมไปโรงพยาบาลแต่สมัยนั้นผมยังสูบยาเนาะนี่พอหมอสั่งว่าหยุดเถิดตาว่าไงผมก็หยุดเลยผมเชื่อหมอหยุดมันก็ยังขึ้นอีกครับ
ค่ะ
แต่ผมไม่รู้จะทำไง ที่หมอว่ายาพ่นอ่ะเอามาไอ้ที่ฉุกเฉินนะเพบเพบเพบใส่มันก็ไม่หายเอาไม่อยู่เนาะผมก็วิ่งไปหาหมอเลยครับ
อาการของคุณพ่อดีขึ้นตั้งแต่ทานกระปุกที่เท่าไหร่คะ
หมดกระปุกเดียวแหละ
หมดกระปุกเดียวก็ถือว่า
อืม
<laughs> นี่สองกระปุกได้นี่เอามาเนี่ย
โอเคว่างี้แหละแบบตัวยานี้เข้ากับโรคนี้ได้นะ
ทำอะไรก็คล่องแคล่วไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน
จะวิ่งเส้นเดียวก็วิ่งได้ครับ
อ๋อ ตอนนี้วิ่งได้เลย
แต่ก้อนครับ
อาการไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนออกไปไหนก็ไม่ได้อยู่แต่ในบ้าน
เออค่ะ
แปลกเหมือนกันนะผมว่าโอ้เหนื่อย
ออกฝนออกอะไรก็ไม่ได้
คือผมได้ยาตัวนี้ผมดีใจแล้วผมอุ่นใจแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ผมจะไปนอนที่ไหนผมจะไปที่ไหนก็สบายใจได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะ ตอนนี้นะคะ ชิวอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะอำเภอพนมดงรักค่ะ วันนี้นะคะชิวมีโอกาสนะคะ ได้มาเยี่ยมคุณลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ ลูกค้าเคสนี้นะคะ เป็นลูกค้าที่มีอาการของหอบหืดค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะสัมภาษณ์ทั้งคุณพ่อ แล้วก็ลูกชายเขาเลยค่ะ ว่าอาการเป็นมาอย่างไร และได้รับผลกระทบจากโรคหอบหืดอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดี
สวัสดี
พี่
ครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้กับทางบ้านฟังหน่อยนะคะ
ครับคือโรคนี้ครับเวลาอากาศมันจับพ้นนี่จะขึ้นครับ ขึ้นเลย
อ่าฮะ
ครับแต่ก่อนนะ พอผมไปโรงพยาบาลแต่สมัยนั้นผมยังสูบยาเนาะ
คือสาเหตุอาการเป็นมาของโรคก็คือคุณพ่อ
ครับ นั่นแหละ
มีการสูบ
ครับแต่
ครับ
สูบ
ก่อนนะนี่พอหมอสั่งว่าหยุดเถิดตาว่าไงผมก็หยุดเลยผมเชื่อหมอ
ค่ะ ค่ะ
หยุดมันก็ยังขึ้นอีกครับแต่ผมไม่รู้จะทำไง
ค่ะ คุณพ่อเป็นโรคหอบหืดมากี่ปีแล้วคะ
ละ สองปีครับ
อาการช่วงแรกจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่ลูกคุณพี่ลูกชาย
อาการช่วงแรกมันก็ ตะก้อนเมฆขึ้นฟ้าร้องนี่ทางนี้มันจะเต้นขึ้นเลยนะครับแน่นหน้าอกเลยครับ
อืม
จะจุกเสียดหน้าอก
นี่นะมันหายใจไม่คล่อง
อืม อืม
ไม่สะดวกแน่นอึดอัดผมก็อยู่ได้บ่นะมันจะขาดใจแล้ว
คุณพี่สังเกตอาการของคุณพ่อนะคะ ในช่วงแรกคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นอาการหนักครับก็เลยไปโรงพยาบาลกลับมาเดี๋ยวก็ได้ไปโรงพยาบาลกลับมาเดี๋ยวได้ไปโรงพยาบาลตลอด
อืม ทำไมถึงได้ไปกลับมาบ่อยคะคุณพี่ เพราะว่าอาการขึ้นอยู่ตลอด
อาการขึ้นเป็นหนักครับ
ค่ะ แล้วคุณหมอบอกว่ายังไงบ้างคะคุณพี่
ก็รักษาดูแลตามยาของหมอครับ
อืม
นั่นเลยครับ
แต่ว่าอาการก็ยังไม่ดีขึ้น
ยังไม่ดีขึ้นครับ
เคยมีเหตุการณ์ที่แบบหนักๆไหมคะ ที่คุณพี่
มีครับมี
ค่ะ
นี่จะขาดใจแหละครับ
ขึ้นจุกแน่น
<laughs> จุก
ค่ะ
หน้าอกเลยครับ
อืม
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่นี่จะเป็นตอนไหนคะ จะเป็นกลางวันหรือกลางคืน
เลือกเวลาไม่ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าบรรยากาศเย็นๆมาก็จะเป็นครับ
ค่ะ
เหมือนฝนตกอะไรอย่างนี้ครับ
คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะตอนตอนที่เป็น
รู้สึกเวลามันจะขึ้นมันผมรู้แล้วครับผม ที่หมอว่ายาพ่นอ่ะเอามาไอ้ที่ฉุกเฉินนะ
ค่ะ
เอามาเพบเพบเพบใส่มันก็ไม่หายเอาไม่อยู่เนาะ
ค่ะ
ผมก็วิ่งไปหาหมอเลยครับถ้ามันเอาอยู่ผมก็อยู่บ้านได้เอาไม่อยู่ครับขึ้นเออเหนื่อย
ค่ะ
ครับเหนื่อยเหนื่อย
ก็คือจะใช้ยาที่หมอนัดประจำอยู่ครับแต่
มียาพ่นใช่ไหมคะ
ครับ
ครับมียาพ่น
แต่อาการมันก็มันก็ยังไม่ปกติไงเป็นเป็นไปไปมามาไงครับ
ค่ะ
ครับ
พอตะลองดูยานี่นะผมรู้เลยสังเกตผมสังเกตดูเลย นอนแจ้งๆก็ได้ฝนผมก็ออกได้น้ำค้างผมก็ออกได้ผมลองดูนะ
ค่ะ
ผมลองดูแล้วเนี่ย
แล้วก็สุขภาพก็แข็งแรงด้วย
ยาย <laughs> ว่าจะออกไปเด้อตาผมต้องลองดูว่าไงผมลองดูใจไม่ขึ้น
ค่ะ
ครับ
ผมก็ว่าโอเคแล้ว
อืมก็ทำให้ตอนนี้ก็สุขภาพใช้ชีวิตได้ปกติ
ครับ แข็งแรงครับ
ครับ ทำงานก็ไม่หอบไม่หืดไม่เหนื่อย
ค่ะ
กินข้าวก็ได้นอนหลับก็สบายครับ ทุกอย่างครับ
อืม งั้นขอถามหน่อยว่า
หาย หายใจก็โล่ง
คุณพี่มาเจอตัวบร้านยูคอได้ยังไงคะ
อ๋อครับก็คือดูในเฟซไปเรื่อยๆก็เจอก็เลยศึกษาดูอ่านดูครับแล้วก็เอ๊ะ
ค่ะ
ตัวยานี้มันเกี่ยวกับอาการอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เลยลองสั่งมากินดูครับ
อืม อืม
ก็พอดีก็ที่คุณพ่อแกก็กินไปก็อาการก็โอเคที่แรกสั่งกระปุกหนึ่ง
ค่ะ
พอกระปุกหนึ่งหมดก็สั่งอีกกระปุกหนึ่งก็เออเทียบเท่ากันเอ้ามันก็โอเคอยู่ว่างี้
อาการของคุณพ่อดีขึ้นตั้งแต่ทานกระปุกที่เท่าไหร่คะคุณพี่
หมดกระปุกเดียวแหละ
หมดกระปุกเดียวก็ถือว่า
อืม
<laughs> นี่ซองกระปุกได้นี่เอามาเนี่ย
โอเคว่างี้เนี่ยแบบเข้ากับตัวยานี้เข้ากับโรคนี้ได้นะ
ค่ะ อือฮึ
พูดถึงอ่ะครับ
เราก็หายเป็นห่วงคุณพ่อก็อาการดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณพี่จะออกไปทำงานอะไรก็ไม่ต้องไปห่วงคุณพ่อมาก
ไม่ต้องเป็นห่วงเหมือนเมื่อก่อนไงครับ
อืมตอนนี้อาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะไหนลองอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ก็ ทำอะไรก็คล่องแคล่วไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน
จะวิ่งเส้นเดียวก็วิ่งได้ครับ
อ๋อ ตอนนี้วิ่งได้เลย
แต่ก้อนครับ
อาการไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนออกไปไหนก็ไม่ได้อยู่แต่ในบ้าน
อ๋อค่ะ
แปลกเหมือนกันนะผมว่าโอ้เหนื่อย
ออกฝนออกอะไรก็ไม่ได้ครับ
แต่ดูจากอาการคุณพ่อตอนนี้ก็คือแข็งแรงมาก
ครับทุกวันลดแล้วครับลดแล้วทุกวันนี้ <laughs> เม็ดเดียว
ค่ะ แล้วตอนนี้คุณพ่อก็คืองดสูบ สูบ
โอ้ยงดมานานเลยเรื่องซุปนะ
งด
ค่ะ
เราก็ไม่เคยกินหรอกครับ
อืม
ลดมานานหลายปีแล้ว
แล้วตอนนี้ไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอบอกว่าอาการยังไงบ้างคะหลังจากที่เราทานตัวบรานยูคอเข้าไปอะค่ะ
คือไปหาคุณหมอคุณหมอก็ผมก็นัดเอายาผมก็ไม่ได้พูดอะไรหมอก็ไม่ได้
ก็คือ พ่อแก
ตามอะไรหรอก
เป็นโรคเกาต์ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
คือโรค
ก็นัดยา
หืดหอบเนี่ยมันเยอะนัดไปมันเยอะสี่ห้าสิบคนนะแล้ว
ค่ะ
ก็เลย
ก็ได้นัดอีกเนาะ
ค่ะ
นัดไปอย่างนี้แหละ
อืม
จนเอาไปเผาทิ้งอยู่นัด
<laughs> เอาใบนัดไปเผา
แต่
<laughs> ครับ
ทิ้ง เพราะว่าขี้เกียจไปหาคุณหมอ
เอายาไปเผาทิ้งด้วย
แต่พอดีมาได้ยาตัวนี้ก็คือ
<laughs> พูดตรงๆเลยเนี่ย โอ้ คือผมได้ยาตัวนี้ผมดีใจแล้วผมอุ่นใจ
อ่ะโอเค
อ๋อ
แล้ว
ค่ะ
ผมจะไปนอนที่ไหนผมจะไปที่ไหนก็สบายใจได้
ค่ะ คุณพ่อคะ เต็มสิบคะแนน คุณพ่อให้กี่คะแนนดีคะ
ให้สิบคะแนนเลยเลยครับ
คุณพ่อล่ะ
<laughs>
คุณพ่อให้เท่าไหร่
โอ้ยี่สิบคะแนนเนาะมากมายแล้วก็ดีเนาะ
ให้ยี่สิบคะแนนเลยโอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ สำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ก็เหมือนเจอทางออกนะคะ ชิวอยากจะให้คุณพี่นะคะ ช่วยแนะนำให้กับคนทางบ้านนะคะ ที่เขามีคนที่รักนะคะ มีอาการเป็นแบบนี้หน่อยค่ะ
ก็ คือ ถ้าใครมีอาการหอบหืดอย่างนี้ก็สามารถ เลือกยาตัวนี้ได้นะครับที่ใช้มาก็ประสบผลความสำเร็จอยู่ครับแล้วมีญาติพี่น้องอะไรก็แนะนำ
อืม
ได้ครับ
นอกจากนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ภาษาเดียวนะคะ เดี๋ยวให้คุณพี่พูดภาษาส่วยอาจจะคล่องปากกว่านี้ค่ะ ให้ช่วยแนะนำเป็นภาษาส่วยหน่อยค่ะ
ฟังได้ออกได้ฟังได้ไหมพูดได้ไหมล่ะ
พูดเลยครับถ้าก็ได้เกิดโรคหอบหืดก็ เทียนประเจในบืนครับ อ๋อครับอ๋อมากๆครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ก็ชิวฟังไม่ออกนะคะ แต่ว่ารู้ได้เลยว่าคุณพี่บอกว่า บาลานซ์ยูของเราดีมากๆ เมื่อกี้เราฟังภาษาส่วยไปแล้วนะ เดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะช่วยแนะนำ
อืมพูดได้ ไม่ได้หรอก
กับทางบ้านเป็นภาษาเขมรหน่อยค่ะ
ฟังฟังเด้อ ภาษาเขมรนี่ผมจะพูดยานี่เดี๋ยวผมตื่นหน่อย
ค่ะ
สักนี้
คือว่าประบาลนิเจียนะเวียจะพ่อไม่มียาไหนปนดอกหอบ เดียวนะ นี่นะยานี่นะ
ค่ะ
ดีใช้ได้ได้ผลดีคือว่าผมก็อยู่ได้เพราะยานี้แหละใช้ยาหมอนี่ผสมหลายอย่าง ไอ้ตัวนี้หอบโดยเฉพาะเนี่ยมีแค่นั้นแหละเจ้าเจ้าเนี่ย ที่ให้บัตรเลย
โอเคค่ะนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าบาลานซ์ยูคอนะคะมีสารสกัดจากสมุนไพร สิบสาม ชนิดค่ะ และยังมีสารสกัดของตัวพลูคาวนะคะ ที่ช่วยต้านไวรัสนะคะ และเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของคุณดีขึ้นค่ะ คุณพี่แล้วก็คุณพ่อคะวันนี้ชิวก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะ
ครับ
คร
คะที่
ั บขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ให้เกียรติบาลานซ์ยูคอได้ดูแลสุขภาพร่างกายค่ะแล้วก็ชิวก็นำตัวนี่นะคะเป็น
ครับครับครับ ครับครับ
gift set จากบาลานซ์ยูคอนะคะ มา
ครับ
ดูแลสุขภาพร่างกายของคุณพ่อไปอีกนานๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
นี่ค่ะ
ก็ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อทั้งสามคนเนี่ย
ค่ะสาธุค่ะ
ครับ
อวยพรให้แค่นี้นะครับ
เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดอะไรนะคะ รอติดตามชมได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอฝากไว้นะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอ วันนี้ชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่
บสวัสดี
ับ
ะ
ครับ